สวัสดีค่ะ วันนี้มัดอีซูซุสุพรรณนะคะ วันนี้มัดพามาดูตัวนี้เลยค่ะ ตัว V-Cross ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวพาไปชมนะคะว่าตัวนี้มีรูปลักษณ์เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันนะคะ ตามมาเลย นี่นะคะ V-Cross ตัวนี้เลยตัวนี้เป็นสีส้มเลยนะคะ สีที่หลายๆคนชอบนะคะ แนวสไตล์ออฟโรดลุยๆเลย ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แต่งมาพร้อมซิ่งเลย แบบนี้เลย ตัวนี้แต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้เลยล้อก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่สิบแปดแบบนี้นะคะ นี่ ดูข้างในกันหน่อยไหม ตัวนี้มีราวข้างบนด้วยนะคะนี่ราวแบบนี้ด้วย ไปเลยดูภายในกันนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ เอ ดา ด้วยนะคะ ตัวนี้นี่โฟกัสไหมอ่าโฟกัสหน่อย อ่านี่ เวลาถ้าสมมติว่าออกนอกเลนหรือแบบว่าเอ่อในกรณีที่มีรถตัดหน้ากระทันหันหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเอ่อเบรกอัตโนมัติได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาถ้าออกนอกเลนก็จะมีสัญญาณเตือนด้วยอะไรด้วยนะคะ ภายในก็อันนี้แผงประตูด้านข้างค่ะ ก็จะมีปรับ กระจกด้านข้างได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลื่อนกระจกขึ้นกระจกลงล็อกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟตาปรับระดับไฟตาได้ เผื่อใครยังไม่รู้บางทีลูกค้าถามว่าไอ้เลขๆนี่คืออะไร เลขๆนี่คือสามารถปรับระดับไฟตาได้นะคะ อันนี้ก็เป็น อี เอส ซี ป้องกันการลื่นไหลของเราก็คือทำงานอัตโนมัติแหละ บอกเฉยๆมันคือปุ่มอะไรนะคะนี่แล้วก็ เวลาถ้าสมมติว่าจอดติดไฟแดงตัวนี้ก็จะเป็น ตัว อย่างถ้าสมมติว่าเราจอดติดไฟแดงอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเราเราแบบว่าอยากจะดับรถอะไรไม่เราไม่อยากจะดับรถ เพราะว่าเวลาจอดติดไฟแดงปุ๊บรถมันจะดับได้ทันทีใช่ไหมคะ เรากดปุ่มตัวนี้ได้ มันก็จะไม่ดับนะ มาตรงนี้ นี่ที่บอกว่า แอร์ ดาร์ อะค่ะ มันจะเตือนออกนอกเลนใช่ไหมคะ แล้วก็จับรถคันหน้า แล้วก็อีกอย่างถ้าสมมติเราใช้ cruise control ตรงเนี้ยค่ะ มันสามารถ อ่า ไม่โฟกัสเลย <laughs> มันสามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะ แบบว่าจับรถคันหน้าว่าเราจะให้แบบระยะกี่คันนะคะ ตรงเนี้ย สามารถตั้งได้เวลาถ้าสมมติเราเราใช้ cruise control อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ วิทยุนะคะ ปรับได้เลยอะไรได้เลย ตัวจอก็แบบนี้เลย แอร์ก็เหมือนเดิมค่ะ แยกโซนได้อะไรได้ อย่างทางนู้นขี้หนาว ทางนี้ขี้ร้อน ก็กดแยกโซนได้เลยนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ automatic หก speed นะคะ อย่างถ้าสมมุติว่า เขาเกียร์อยู่อะไรอยู่ เกียร์ D อยู่ แล้วแบบว่าเอออยากจะปรับเป็นแบบ ตัวเกียร์หนึ่งเองเกียร์สองเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถกดปรับที่ลบบวกได้เลยนะคะ ฟังก์ชันตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็น V-Cross ใช่ไหมคะ V-Cross มันก็จะมีขับเคลื่อนสี่ล้อได้สองล้อได้ นะคะเลือกได้เลย อ๋อแล้วจะบอกว่ารุ่นเรานะคะพัฒนาแล้วเป็นหัวชาร์จแบบนี้ด้วยไถสี่นะคะโอ้ชาร์จเร็วขึ้นนะคะจริงๆหัวชาร์จจะมีให้หลายจุดนะมีจุดหน้า แล้วก็ด้านหลังด้วยค่ะเห็นไหมอ่ะ นี่นะคะแอร์ก็มีแอร์หลังด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น V-Cross นะคะ สี่คูณสี่ ของเรานะคะดูข้างหลังกันหน่อยข้างหลังก็จะมีบาร์ข้างหลังด้วยนะตรง liner ค่ะเนี่ย บางทีลูกค้าบอกว่า <laughs> อยากได้บาร์ตัวนี้แต่ว่าไปติดตั้งตัวอื่นจริงๆซื้อได้นะแต่ค่อนข้างแพงถ้าแนะนำก็ซื้อเป็นตัว V-Cross แบบนี้ไปเลยดีกว่านะคะ ใครสนใจรุ่นไหนหรืออยากจะให้มัดบอกรีวิวรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอ่อทักเพจทักไลน์ทัก Facebook หรือทัก YouTube อะไรได้หมดเลยนะคะก็ไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะยังไงกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงเนอะ Subscribe ให้หน่อยเนอะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย